哦，呃，เอาเผ็ดๆเลยอันนี้ข้าวเมื่อวานใส่ด้วยกันห่อด้วยกันเอาเผ็ดๆเลยเอาเผ็ดๆเลยเอาหอมๆเลยปลาร้าโอเค噔噔，
ว้าว
锵，好红啊！
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรา TfightT อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะมากินกุ้งเต้นค่ะ บิวเป็นคนทำนะคะ ทำครั้งแรกกินครั้งแรกค่ะ
这个是泰国的那个小虾沙拉，这我第一次吃。
เป็นอาหารอีสานนะคะ
这个是
มีข้าวเหนียวด้วย เหนียวดำ
ข้าวเหนียวเปิดมาให้ดูหน่อย
อันนี้ก็บิวเป็นคนนึ่งเอง แต่ว่านี่ก็อยู่ข้างๆคอยบอก
呃，很健康。
มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
เห็นไหม
เรานึ่งนานไปหรือเปล่า
เออมือแล้วอ่ะ这个有点太软烂了，这个糯米。
อันนี้ฝีมือบิวนะคะ
他说这是我弄的，还可以啦。
อืมทำโตๆไปเลย อืม
อร่อยไหมอร่อยไหมยังไง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อืม อื้อหือ
这我第一次做，也是第一次吃
ทำครั้งแรกก็ผ่านเลย
这个虾子沙拉。嗯嗯嗯嗯，好。
เป็นไงครับ ฝีมือตัวเอง
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
超好吃的。
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
我可以开间泰国料理来做这个了。 <laughs> 嗯，
อืม
好吃，真的好吃。
สุดยอดจริงๆ
嗯。嗯，当然呢，有放那个薄荷叶，很香，很好吃。放到这个生包菜吃，又是另外一种味道。嗯，终于可以 review 一些好吃的东西。
อืมนี่ลองชิมหรือยัง
嗯，
ชิมดูไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ผัก นี่ผักแก่นขมนะคะ ซื้อที่ตลาดคลองเตย กุ้งก็ยังสดๆ แล้วก็ผักก็จะเป็นพวกผักอาหารอีสานก็เยอะอยู่
这不
รีวิวไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคย这不知道叫什么菜，เรียกว่าอะไรนะ
ผักแก่นขม
กินยังไงกินอย่างนี้อ่ะ
อร่อยใช่ขมไหม
อืมขมนิดเดียว
ขมขมนิดหน่อย
นิดเดียว
ขมแบบอร่อยอร่อยเนาะ ใช่ไหม
มาละมาละของกว่าเขาเยอะเลยใช่ไหมมาละ
อือฮึ
苦瓜要比这个苦多了，这苦味一点点。กินอย่างนี้อร่อยนะ
อร่อยมากเลยอะอย่างนี้นี่ก็ไม่ต้องทำแล้วอ่ะ ให้บิวทำ
ได้ กินอย่างนี้กินอย่างนี้
อืม
ลองชิมยังไง
อืม
มีรสชาตินั้นเนาะ
อืมอืม อืม นี่ก็ใช้มือลุยไปเลย
ได้เลยได้เลย
อืม
看我多少强
ฝีมือตัวเองอร่อยไหม
อร่อย
ใช่ผักชีล้อมหรือเปล่า กลิ่นเขาก็จะกลิ่นอ่อนๆ อร่อย บิวลองชิมดู อร่อยนะ กินกับอันนี้อร่อย
อันนี้กินได้ไหมอันนี้
กินได้ ถ้าเขาอ่อนๆนี่กินได้
อืม
ใช่ไหม
หอมมาก
หอมอ่อนๆเนาะ
อืมรสชาติ好像
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
อืมอันนี้กินกับผักอะไรก็ทุกอย่างก็อร่อยหมดเลยนะเก่งจังชมหน่อยดิ
เก่งมากเลย
<laughs>
อืม
Very good แล้ว
เมนูนี้ก็งบประมาณประมาณ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ถูกอร่อย
ถูกแล้วก็อร่อยใช่
แต่ว่าเผ็ดว่ะเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะ
ถ้าไม่เผ็ดก็จะไม่อร่อย
อืม
อืม
ผมกินไม่ค่อยเป็น
กิน
หรือหรือมือหรือปากหมดแล้ว
กินได้อร่อยมากเลย
อืม
เพราะปกติบิวก็จะใช้ตะเกียบไม่ค่อยได้ใช้มือ
ใช่
แต่ว่าอาหารอีสานต้องกินต้องใช้มือถึงจะอร่อย
还不太会用手吃。
อืม
放在这个包菜一起吃，真的。กินข้างล่างกินเผ็ดป่ะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดผมก็ไม่เผ็ดอืม 呃。
แนะนำเพื่อนๆชิมไหม
ต้องชิมสิเดี๋ยวผมเปิดร้านมากินด้วย ผมมาโอเวอร์หมดเลยนะ
โอเค
นี่อิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่
มอมอมอืม
สุดยอด
吃完啦กินหมดแล้ว
กินหมดแล้วค่ะ
สุดยอด
หมดเกลี้ยงเลย ข้าวเหนียวก็ลงไปจะหมดแล้ว โอเคค่ะ
โอเค
วันนี้ TfightT ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากไปดูเราไปแคมปิ้งด้วยนะคะ
ครับ
อือหือ
แคมปิ้ง
ใช่ แคมปิ้ง
สนุกมาก
แคมปิ้งสนุกมากๆใช่
ไม่เคยแคมปิ้งที่ไต้หวัน <laughs> มาแคมปิ้งที่เมืองไทยเลย
แคมปิ้งครั้งแรกที่สระบุรีก็ติดใจเลย หลังจากนั้นก็เริ่มมีคลิปแคมปิ้งออกมาเรื่อยๆ แต่เราก็จะมี Special for Bill เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ再见啦拜拜。
เจเจลา บ๊ายบาย